สวัสดีครับผมแม่พี่น้อง ไปทำพาเบาได้คือเก่าครับพบกับช่องแหกหมาน JO ทู Official ครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ซอยในเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับ ผู้พามวลพาซื้นเฮ็ดคลิปให้ผมแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันครับ เอา เป็นรถผู้ใดผู้ใดอยู่ข้างหลังนะครับพาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ มื้อนี้พาทีมงานออกมา ซ่อมครับ เอารถแห่มาสูดอากาศด้านนอกครับ เอามาซ้อมกัน ซ้อมสถานการณ์จริงว่ามันนี่เป็นยังไงนะครับ รถแห่แหกหมานมิวสิกออนทัวร์จังหวัดชัยภูมิหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด แปด สาม เก้า หก สาม ครับ พี่น้องเจ้าการเจ้างานนี่ฝั่งนี้ เวทีฝั่งนี้จะเป็นเวทีฝั่งจอดเล่นนะครับเนี่ยฝั่งนี้ ครับจอดเล่น ครับเปิดปีก ด้านล่างด้านบนนะครับ ตู้หมุน ท้ายได้ครับ เครื่องปั่นไฟอาจจะเสียงดังแน่นะครับเพราะว่าบ่ได้ ปิดบ่ได้ฮอมัน ทีมงานก็กำลัง เตรียมเขียนสคริปต์นะครับเตรียมเล่นเตรียมยังเดี๋ยวกำลังเตรียมเช็คบล็อก นะครับเช็คสายบล็อกสายยังเพื่อว่าจะได้มาเล่นตามสถานการณ์จริงครับว่า มันลงโตบ่หรือมันมีข้อผิดพลาดบางใดมื้ออื่นเขาจะได้ออกงานครับไปหาพ่อแม่พี่น้อง ทางด้านอำเภอเกษตรเอ่ยอำเภอเทพสถิตนะครับอำเภอเทพสถิต ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ ทีมงาน ลูกหลานแห่งมันมิวสิกออนทัวร์เด้อครับพี่น้อง ครับ อ่า กำลังพากัน ทดสอบระบบนะครับกำลังเช็ค นะครับ ฝั่งไหนนี่ลอง ยำมึง แต่พอได้อยู่ครับ อันนี้เครื่องปั่นไฟครับมันเป็นคล้ายๆเครื่อง เอาเฮ็ดไว้คล้ายๆเครื่องเปื่อยครับเพราะว่าบ่ได้ในห่อ นะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดการห่อกันยังไม่ให้มันเงียบกว่าเก่า เป็นการระบายความร้อนนะครับ รถก็บ่ได้ นี่ครับ ช้างสามเฟสเหมือนเดิมนะครับพาพี่พาน้องเขา เบล แอร์ทำงานบ่ แอร์ทำงานอยู่บ่ แอร์ รอบๆคันครับ เฮ้ย จอดผิดทางวะ ทั้งพุ่นโฮมทั้งนี่ แดดวะ อย่ามาพี่เนาะ อย่ามาพี่ค่อยที่คือวะ ฮะ หันหน้าไปเถอะ หาโฮมมากั้งเอาเปียวเอาเปียวห้อนไหลบ่ล่ะ กูคิดว่าอัน คิดว่าพวกนักร้องนักดนตรีเขาอยู่โฮมนะว่าดอกมึงเสร็จเลยวะ เฮ็ดบาปมือกีตาร์ครับ ตอนนี้กำลัง เช็คสาย เขาเรียกว่าชุดบล็อกครับ เช็คสายบล็อกปกติมันใส่ได้สองลายครับที่นี่พอมา เล่นแล้วมันใส่ได้ ลายเดียวออกรวมครับเดี๋ยวก็ต้องทำกันเบิ่งว่าแยกจังไดนะครับเพื่อให้มันเป็นแยกอิสระ แล้วเขาจะได้เฮ็ด sound ง่ายๆนะครับ เรื่องการทำ sound เรื่องของการ balance นะครับมันจะได้ออกมา ไพเราะเสนาะหู ของพ่อแม่พี่น้องของเขาที่ เรียกใช้บริการทีมงานของเขานะครับมื้อนี้เป็นการ ซ้อมเสมือนจริงซ้อมใหญ่ครับของทีมงานแฮกหมานมิวสิคออนทัวร์นะครับ โอ้สิบ่ได้ย้ายรถให้มือ กลองกับมือกีตาร์แต่บ่นอมันคือฮ้อนแท้ เอาผ้าเว้ย เดี๋ยว เอาผ้าบ่ ผ้าปกคอว่ามันฮ้อนนะหาผ้าเขานะเท้าเบี้ยวมีบ่ ผ้าห่มเขาอยู่ใต้นะ ตอนนี้บ่ทันได้ลองเสียงครับมาได้ชมบรรยากาศ ก่อนว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวก็เดี๋ยวเสียงให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับฟังนำกันครับฝากรถแห่คันน้อยๆไว้น้ำจากคันนี้เด้อพี่น้องแฮกหมานมิวสิคออนทัวร์จังหวัดชัยภูมินะครับ ตรงนี้ที่จริงมันมีป้ายครับตั้งใต้นะมีป้ายบอกชื่อคณะ แต่ว่ามือนี้มันเป็นเฉพาะกิจเร่งด่วน ครับ อืม ตรงนี้ก็ที่เฮ็ดใหม่อ่าเป็นการเฮ็ดสีใหม่หรือเอาเอ่อเอาผ้า วี ไอ พี มานะครับ เอาพี่น้องคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ก็มีพี่น้องเขา สุขๆหวานๆครับร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับโชคดีมีชัยครับจัดให้ได้คือเก่าไว้ทำพาเบ้าฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ